สบายดีพี่น้องป้องไปครับพบพอเดี๋ยวใน อี พี ที่สองครับพี่น้องศาลหลักเมืองอุดรธานีครับพี่น้องครับอืม สวัสดีครับอืม ศาลหลักเมืองอุดรธานีพี่น้องสวัสดีครับ นี่นะครับตอนนี้กำลังพาเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนครับพี่น้อง ถ่ายรูป นี่แหละ อู้พี่ฟ้า
เขียวเหลืองเขียวเหลือง
<laughs>
แดงเหลืองเอา ไปทางนู้นด้วยค่ะไปทาง
อืมโอ้สวัสดีครับเอ้ยอู้เอ้ยใหญ่ ผู้ส่ง
ยินดีต้อนรับสู่อุดรหนองคายบึงกาฬค่ะพี่โตโต้ถ่ายรูป
ผู้ส่งพระส่งเจ้าไปเถอะคอย เออเลยไปเลยพี่น้องอืม
พี่โตโต้มาเข้า
ช่างภาพตากล้องก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
สองสาม อีกลูกค่ะหนึ่งสอง ขอคณะทำงานเข้าไปค่ะ
ครับ อ่าเข้าไปครับ
ไปสิคะ อุดรเข้ามาค่ะ
นี่พี่น้อง นี่นี่ ครับโอ้เรานับมีฮอดสิบพี่น้อง เรานับมีฮอดสิบไปเลยถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้ครับ เออ อันนี้มาพอหมู่ค่อย มาจากภาคใต้คนละเนี่ย
เออทุกอย่างที่เป็นเรื่องความรัก
คุณกิติกา
แต่อันนี้จะเป็นเรื่องปกปักรักษาจ้ะ
ครับอันบอกให้ฟังนะครับเอ้ยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้เดี๋ยวต้องให้ปอปอมา
จังไหนคือจังเด็มาไหว้
ปิดคลิปก่อนอย่าเพิ่ง
มาบอกสู่ฟังเนี่ย มาบอกสู่ฟังนะครับว่า อ่ามาอุดรเนี่ย คือจังเด็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณครับ ทำไมนี่ถึงถึงถึงต้องมาไหว้
ก็จังหวัดอุดรนะครับ
อ่า
ชื่อจังหวัดก็อุดรธานีนะครับ อุดรแปลว่าทิศเหนือนะครับแล้วธานีก็แปลว่าเมือง
อืม
ก็คือแปลตรงตัวก็คือเมืองที่อยู่ทางทิศเหนือ
ครับ
ด้านหลังของเรานะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นท้าวจตุโลกบาลที่สถิตอยู่ทางทิศเหนือ
อื ม ครับ
นะครับ ดังนั้นจึงเป็นตราประจำจังหวัดของอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีเป็นสถานที่ที่เชื่อว่าเป็นที่สถิต
อ๋อ
ของท้าวเวสสุวรรณนั่นเองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ดังนั้นมาอุดรธานีต้องมาที่นี่ก่อนครับที่แรก
อ๋อ ครับ เออพี่กระซิบกระซิบเบาๆหน่อยว่าส่วนใหญ่เขามาขออะไรกัน
ที่นี่แหมแน่นอนอยู่แล้วครับ
มาขออย่างครับ เอ้ย ส่วนใหญ่เขามาขออย่างกัน
นู่นนู่นนู่น
ขอหมายถึงที่ไหนคะ
ที่ที่นี่เขามาขออะไรครับผิดผิด
ที่นี่ก็เป็นปกปักรักษา
อ๋อเห็นชี้มาทางนี้
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
เออ น่าเกลียด
อ้าวครับผมมาอุดรก็ต้องมารับโชคเหรอครับ
นี่ครับ เฮ้ รับโชคเนาะครับ
ครับผม
อืมต้องซื้อต้องซื้ออยู่ไสครับ
ซื้ออยู่นี่แหละครับหมองศักดิ์สิทธิ์เด้
ครับ โอ
ครับ
้
ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเพิ่นศักดิ์สิทธิ์หลาย
นี่ครับ มาอุดรต้องมา เนี่ย
ครับผม
มาเสี่ยงเนาะครับ
ครับ มาเสี่ยงโชคครับผม
ก็ไปข้างในเลยค่ะ
สาธุท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาลูกหลานเด้อครับ อ้าว ครับพี่น้อง พี่ฟ้าก็กำลังขอว่าขอให้เป็นผอเร็วๆเด้อครับ ต่างคนก็ต่างตั้งใจมาขอพี่น้อง สาธุขอให้ท้าวเวสสุวรรณปกปักรักษาลูกหลาน ให้สุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้บ่ขาดมือบ่เป็นหนี้เป็นสินเด้อสาธุ อืม <sighs> หลังจากท้าวเวสสุวรรณก็สิมี องค์พระให้ไหว้ขอพรอีกครับ อืม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า พระพุทธโพธิ์ทอง มาต่อครับพี่น้อง เพิ่นสิเอาดอกกุหลาบนะครับพี่น้องครับ เพิ่นสิเอาดอกกุหลาบมามาไหว้นะครับ เอาดอกกุหลาบไปไหว้นะครับสังเกตนะครับ อันนี้ศาลหลักเมืองครับคุณผู้ชม อืม นี่แหละครับมาฮอดแล้วก็ต้องมากราบมาขอมาไหว้ครับ ศาลหลักเมืองอุดรธานีครับ อืม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปข้างบนครับ สิเปียกเนาะครับทางนี้เนาะ ต้องหาทางบ่เปียกครับพี่น้อง จึ๊บจึ๊บ จึ๊บนี่ครับพี่น้อง ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วครับโอ้จั่งใดก็เปียกเนาะครับครับบ่เป็นหยังครับ สาธุ โอ้อันนี้คือจั่งพุ่มเขานะครับ สวยๆอุดรธานี อืมศาลคือจั่งอั่น ปลายยอดเหมือนองค์พระธาตุพนมนะครับคุณผู้ชม อืม โอ้สวยงามครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาคือกันครับ ครั้งแรกที่ได้มา สาธุ ศาลหลักเมืองอุดรธานี อ้าว มาเห็นพ่อใหญ่ขุนพลเด้อ
บอกมุมนี้สวยเนี่ย
โอ้สวยบ่ครับ โอ้งามอีหลีงามอีหลีงามอีหลี นางแบบก็สวย
ปลอม
คนก็สวย
เออ แต่หน้าดำนะ สวยจริง หนึ่งสอง
บรรยากาศดีดีครับ เพิ่นบอกว่ามุมถ่ายรูปมุมนี้งามครับพี่น้อง พบพ้อกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสำหรับตอนนี้ขอไปไหว้พระก่อนครับ